การประชุมแถลงข่าว ณ สำนักนายกรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้า นาฬิกา นายกรัฐมนตรี เมเดอร์ เฟรเดริกสัน มีการขยายมาตรการในวิกฤตโคโรนาไวรัส และการปฏิบัติการทั้งหมด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองร้อยห้าสิบสี่ รายได้เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล เนื่องจากการติดเชื้อโคโรนาไวรัส ห้าสิบห้า รายต้องอยู่ในเขตควบคุมพิเศษ และเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสี่ ราย รัฐบาลยังคงใช้มาตรการและแผนปฏิบัติการเดิมที่มีการบังคับใช้อยู่แล้ว งานหลักในตอนนี้ก็คือจะต้องป้องกันไม่ให้มีผู้คนจำนวนมาก ป่วยถึงขั้นรุนแรงพร้อมๆกัน นี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รัฐบาลต้องมีการขยายการปิดประเทศ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน นายกรัฐมนตรีเมเดอร์ เฟรเดริกสันได้เน้นว่า สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางไว้ พยายามรักษาระยะห่างระหว่างกัน ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะทำได้ยากในช่วงอีสเตอร์ แต่คำแนะนำตอนนี้นั่นก็คือไม่ควรที่จะเดินทางถึงแม้ว่าจะเป็นภายในประเทศก็ตาม สำหรับครอบครัวที่มีปัญหาในการดูแลบุตร หน่วยงานรัฐจะต้องเข้ามาดูแลแบบฉุกเฉิน ทั้งนี้เพราะเดนมาร์กมีทรัพยากรที่ดีในการดูแลเด็กและเยาวชน และจะต้องมีการจัดหาที่พักพิเศษให้กับผู้ไร้บ้าน ซึ่งจะสามารถเป็นที่กักกันตัวได้ หากมีการติดเชื้อขึ้นมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไว้ว่า ขณะนี้ได้มีการทำงานหนักเพื่อมีการขยายและปรับปรุงสมรรถภาพในการรักษา ทางรัฐบาลเองได้มีการติดต่อไปยังเกาหลี เพื่อเสนอซื้อชุดอุปกรณ์ในการตรวจหาเชื้อไวรัส โดยสรุปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลต้องการที่จะรับข้อเสนอในการช่วยเหลือต่างๆ หากใครต้องการที่จะช่วยเหลือให้เข้าไปที่ corona smitte dot d k ที่นั่นคุณจะสามารถหาลิงก์และเข้าไปยัง Danmark Hjælper Danmark ซึ่งหมายความว่า เดนมาร์กช่วยเดนมาร์ก ซึ่งคุณจะสามารถติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ และจะได้รับการประเมินการรับข้อเสนอจากความช่วยเหลือของคุณ